สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับแฟนคลับของผมเขียวคอนเดิมเนาะ พบกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้ เป็นวันอังคารที่ 10 พฤษภาคมครับ 2565 ขณะนี้ผมอยู่ที่หลังหมู่บ้านพฤกษานะครับ หมู่บ้านเอื้ออาทรครับพี่น้อง พฤกษา 12 นี่ก็เอื้ออาทรนี่ครับ หมู่บ้านเอื้ออาทรคลอง 3 อันนี้คลองแอนครับ ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง ฟ้าหยดๆ แล้วครับ คือฝนจะตก โอ้ย นั่งฝนแลแล แลเอ็นเอ็นแล้วครับ ต่ำลง ต่ำลง ว่าในฝนตกครับพี่น้อง ยามมื้อแลงฝนตกครับ อากาศดีมื้อนี้ เย็นๆ จักสิมีแดดจักโมงก็บ่รู้เด้อครับ ตอนนี้ยังบ่ทัน 6 โมงอยู่ ตี 5 ตี 5 50 แล้วครับ ตี 5 50 มื้อนี้มาต่อนกเล่าของเรามันครับ ข้างต้นพร้าวมัน มันตาย มงคลสยามนะครับเด้อ สถานกับท่านฮักอาจารย์หลา ลองมึง สิมีนกบ่ แต่ธรรมดาอยู่นี่เสียงดีครับ นกเสียงดี บ่ได้มาโดนแล้ว บ่ได้มา 3-4 เดือนละมั้งหม่องนี้ เดี๋ยวลองมึงนะครับเนาะ มงคลสยามเปิดแล้วครับ นิวตัน วันสดใสครับวันนี้ วันอังคารที่ 10 เลขดีครับ วันนี้บ่ได้ออกต่อครับพี่น้อง วันนี้ไปหาหมอ เจาะเลือดครับ ตามหมอนัด ผมรักษาโรคไขมัน ไขมันหลายครับพี่น้อง เป็นกุ๊ก เป็นกุ๊กเฮ็ดอาหารแล้วอาหารอยู่ใกล้ปาก แล้วก็หยิบเข้า หยิบเข้าใส่ปาก มันก็เลยอ้วนครับพี่น้อง มาแล้วครับ เอ้า นกเขาทอง <laughs> นกเขาไฟ ของมันนกเขาใหญ่ เร็วเร็วเร็วมา หัวติกกระตึก หัวติกกระตึกแล้ว มีแต่ไล่แล้วครับ เฮ้ย ฝนสิตกครับพี่น้อง มันโยดมาหมดแล้วฟ้า ตำมาหมดแล้วครับ โอ้ แม่นบ่นี่ บ่แม่นครับพี่น้อง อรุณแจ่มฟ้านภาวันใหม่ มองทางไหนก็ฟ้าสวยงาม ตื่นขึ้นมาก็ออกติดตามไปหานกงามมาไว้คอยดู จุกรู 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 ฟังครับพี่น้อง ม่วนดี โอ้ พี่น้อง ใส่ขึ้นไป 30 นาทีแล้วครับ นกผมว่าขันอยู่ล่าแล้วล่ะ <laughs> ถ้าได้มีเสียงนกมาตอบโต้อยู่ แสดงว่าบ่มีนกครับ ปกติจะมีตัวหนึ่งเสียงนี้อยู่นี่พี่น้อง ไล่ตีหมู่อยู่ แต่ว่าจะมีคนมาต่อได้ไปบ่ไปแล้วเท่านั้นแหละ เดี๋ยวสายๆ จะน้อยมาหน่อย รถหลายหลายครับ หมู่เส้น รถไม่ได้หน่อยๆ เด้ รถหลาย เคยมาใส่ได้ไป2ตัวพี่น้องนกบอนี่เป็น ดีนะครับนะเป็นต่อขึ้นได้2ตัวยับไปหัน4เป็น6ได้นก8ตัวแล้วครับอยู่นี่ อาจจะเหมือนบ้องแต่ว่าเหมือนหน้าตัวอยู่ในนี่กันอยู่ไหม ไม่ใช่ได้ลงแล้วครับพี่น้องผมมีเสียงตอบตัวเนาะเดี๋ยวขยายไปข้อนไม้ครับผมสำหรับข้อนี้ ไม่มีเจ้าถิ่น ค่ะขอยุติบทบาทการแสดงของมงคลสยามข้อนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้ผมเขียวค้อนเดิมมีสิมีหมู่พวกมาหามาเสร็จมาเบิง มาแบ่งนกเขา ในค่ายผมนี่แหละ พูดครับ กำลังเดินทางมา เสีย ไงใจสปอร์ตครับยอดขุนพล <laughs> เป็นเรื่องสัก เจ้าของธุรกิจพันล้านครับพี่น้อง เป็นทาสของนก เล่นนกว่าจุกแล้วก็จะมาเล่นนกเขาเพิ่นเนี่ย มากับน้องเอิร์ธครับกำลังเดินทางมา ให้พี่น้องให้เบิ่งเพิ่นสิมาเอาหยังมื้อนี้ เพิ่นสิอยากได้หยัง <laughs> บอกกันไว้ว่าจะได้นกเขาหั่นละ สิแม่นบ่ ยังเขาเบิ่งนำกันกันพี่น้อง นี่ครับเพิ่นว่าสิ บอกกันไว้ว่าสิเอาตัวนี้ล่ะ พวกเดียวเพิ่นมักนกพวกเดียวเพิ่นว่า นี่ครับ โกงสร้างเขียวเนี่ยสารเองเนี่ย ไปหอยอยู่เพิ่นไม่ใช่ขันได้บ่ นกเขาเนี่ยบ่คือนกหัวจุกครับพี่น้อง นกหัวจุกแห้งง่ายมองแห้งมากแต่นกเขาเนี่ยบ่ได้ครับ ง่ายปั๊บก็เงียบปุ๊บเลยแล้วบ่ขันให้ฟังเลยเด้ ธรรมดาสิเป็นจังซั่นครับ อันนี้ก็คือสิเป็นแนวเดียวกันนั่นแหละนี่ ไอ้อยู่ทางนี้ก็คือสิบ่ห้องแล้วล่ะ มันเป็นสไตล์ตัวนกเขา มันคือหัวจุกเด้ สิแม่นเราเก่งขั้นดำเนี่ยครับ แม่นบ่ สิแม่นขั้นดำเนี่ยบ่บ่แม่น บ่แม่น พี่เรื่องซักแล้วใส่เหล็กสั้นนะ ถ้าเบิ่งกันแล้วกันพี่น้องแจ็คสิมาขั้นใดกันแน่ละ บ่แม่นขั้นดำ อุ้ยน้ำเดือดแล้ว
422
77
77
0550
0550 ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ครับ 2
2,000ของผมด้วยนะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ ท่านประธานบริษัทประธานใหญ่มาปล้นนกผม โอ้ย ผมจะปล่อยยางอยู่
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้ดาวเรืองไปหนึ่งตัวครับผมขอบคุณมากเลือดด้วย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
รักกันรักกันรักกันเหมือนเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไปเล่นสักกับน้องเอิร์ธมาเที่ยวบ้านได้นกมงคลแล้วก็นกเขาใหญ่ไป
วันนี้ไม่ได้เอานวมมา เจอกันวันหน้าคาดเชือก
ได้คบกันมานานละอยากได้ดาวเรืองผมก็จัดให้ไปเลย ขอบคุณมาก
ตามจับตัวนั้นมา
ศรัทธาคือความเชื่อได้ให้จัดให้นะขอบคุณในศรัทธาของท่านนะครับ ต้องสแตมป์บัตรไหม
แต้มแต้มแต้ม
มามามา ขอบคุณในศรัทธาของท่านนะครับ มาเอานกที่ค่ายเขียวคอนเดิม โดยที่ไม่ต้องฟังเสียงเลยตัวหนึ่งแต่ตัวหนึ่งฟังเสียงอยู่ครับ อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไม่เลยดิไอ้นี่
อีกรอบหนึง